3. การใช้หลักการรอ 24 ชั่วโมง เมื่อคุณมีความต้องการที่จะซื้อของบางอย่างที่ไม่ได้วางแผนไว้ ให้ลองใช้กฎรอ 24 ชั่วโมงก่อนตัดสินใจซื้อจริง การใช้เวลาพิจารณา1วัน จะช่วยให้คุณมีเวลาคิดทบทวนว่า สิ่งนั้นคุ้มค่าหรือไม่ บ่อยครั้งที่ความอยากซื้อจะจางหายไปหลังจากเวลาผ่านไปทำให้คุณประหยัดเงินได้โดยไม่จำเป็นต้องซื้อสิ่งนั้นได้ครับ 4. การชำระเงินด้วยเงินสด การใช้บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต อาจทำให้คุณใช้จ่ายง่ายเกินไป และขาดการยับยั้งชั่งใจ ลองเปลี่ยนมาใช้เงินสดแทน การหยิบธนบัตรออกจากกระเป๋าจริง จะทำให้คุณรู้สึกถึงการสูญเสียเงินได้ชัดเจน วิธีนี้จะช่วยให้คุณตระหนักถึงการใช้จ่ายแต่ละครั้งมากขึ้นได้ครับ 5. การตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน การมีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน จะช่วยเป็นแรงผลักดันให้คุณควบคุมการใช้จ่ายได้มากขึ้น เช่น ออมเงินเพื่อซื้อบ้าน การลงทุนเพื่อเกษียณอายุ หรือการเก็บเงินเพื่อท่องเที่ยว การมีเป้าหมายเหล่านี้ จะทำให้การปฏิเสธการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น เพราะคุณจะมองเห็นคุณค่าของการออมเงินเพื่อใช้ในระยะยาว ทั้งนี้ครับ การเปลี่ยนนิสัยการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความมุ่งมั่น แต่ด้วยการใช้หลักการและเหตุผลเหล่านี้ คุณจะสามารถสร้างวินัยทางการเงินที่ยั่งยืน และก้าวไปสู่ความมั่นคงทางการเงินในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับ ขอขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาสาระดีๆ และมีประโยชน์แบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ และคนในครอบครัวของคุณได้ฟังกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ และสวัสดีครับ